สวัสดีครับพี่จุม
มกราคมกุมภามีนาเนี่ยยอด
โอ้โห วันนี้ผมถ่ายวิดีโอ
ครับเชิญถ่ายรูปนะครับ
ตีเริ่มสบายเลย
เดิมนะเป็นตากล้องเหมือนเดิมนะ
เป็น
จริงเลยเนี่ยพี่จอม
เอาเชิญถ่ายรูปครับ
สวัสดีครับ
บังข้างหลังอาจจะได้บังข้างหลังแล้ว
ผมอยู่หน้าผมไม่บังใคร เราก็ไปนั่งหน้าเลย
พี่ไก่ไหม
สวัสดีสวัสดีครับ
เด็กๆเด็กๆด้านหน้าครับ
ข้างหน้าข้างหน้า
พี่ไก่
ถ่ายหน่อย
เอา อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ถ่ายไปเยอะเลย
เอ้ย เราไปไหน
เดี๋ยวปอแล้ว
ตากล้องไหน
มาแล้วมาแล้ว
เอากล้องไม่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเย้เย้
ยังดีนะมาทัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กูเลย ไม่ได้นอนป้า
ไหวเว้ย
เย้
คนที่ข้อทำไม
เย้ เดี๋ยวเราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะ
ขออนุญาต กล่าวเปิดงานนิดนึงนะครับ
ล้อมวงเลยครับล้อมวงเลยครับ
ขออนุญาตมาที่เดิมนะครับ
พี่เดชพี่เดช
พี่ธวัชชัยครับพี่
ชัยครับ
ล้อมวงล้อมวงหน่อยเร็ว
เดี๋ยวมีพิธีเปิดนิดนึงครับ โอเคครับก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณครับ ทาง President อิเคโดนะครับ แล้วก็พี่นิรุตนะครับ แล้วก็พี่ๆทั้งหลายอาวุโสนะครับ รวมทั้งน้องๆ SF ศิษย์ณปัจจุบันนะครับ รวมทั้งศิษย์เก่าที่มารวมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เรา จัดกอล์ฟนะครับ ก็มาพบปะสังสรรค์กันนะครับ ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะประกาศว่ากวนไหนมีชื่ออะไรบ้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวขอเชิญท่าน President อิเคโดนะครับ กล่าวต้อนรับ สมาชิกด้วยครับ
ครับ
はい、ATTG の皆さん、そして尊敬する OB の皆様、สวัสดีครับ
ครับก็สวัสดี <coughs> สวัสดีพี่ๆที่เกษียณไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ทีม ATG ทุกท่านในวันนี้นะครับผม
ATTG はですね、今、日本人もタイの方も非常に仲良く元気よく仕事をさせていただいてます。
ATG นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับทางคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นนะครับ ได้ร่วมกันทำงานด้วยความสามัคคี แล้วก็สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ดีร่วมมานะครับ
これもですね、OB の皆さんのいろいろ作っていただいた文化のおかげだと思ってます。
ซึ่งอันนี้นะครับก็คงมาจากผลที่ทางรุ่นพี่ๆนะครับได้สร้างขึ้นมานะครับ
そして ATTG の良さはですね、何事にも全力で一生懸命やることです。
คือจุดเด่นของ ATG นะครับ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรยังไงก็ตามเนี่ย <coughs> เราสามารถที่จะทำงานได้อย่างเข้มแข็งเต็มที่ครับ
なので、今日はゴルフでですね、全員が一生懸命やって、OB の方からいっぱいチップをもらおうと思ってます。
คือวันนี้นะครับก็นักกีฬาทุกท่านก็คงเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะได้ทิปจากพี่ๆรุ่นเก่านะครับผม
どうぞいいチップバーツをいっぱい用意していただいて、今日はよろしくお願いします。
ก็ขอรบกวนพี่ๆเตรียมแบงค์20ไว้ให้เยอะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> โอ้ยถอนโอ้ยถอน
เดี๋ยวเรื่อง on ไม่ on เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวต้องไปประลองกันในสนามนะครับพี่ <laughs> ขออนุญาตแจ้งนะครับ ในเรื่องของกติกาเบื้องต้นนะครับพี่แล้วก็เรื่องก๊วนที่เราจะไปว่าเราจะปะทะกับใครในก๊วนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยของเราเนี่ยซิสโก้เราเนาะเราจะเป็นระบบ9หลุมวนนะครับ ก็เราจะตีทั้งหมด 18 หลุมนะครับ2รอบรางวัลของเราจะมีอยู่ 2 รางวัลใหญ่นะครับ ก็คือรางวัล low gross score ก็คือรางวัล total ทั้งหมด แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็คือรางวัลที่เราจะหักในระบบ 36 System นะครับ ก็จะมี 2 รางวัล แล้วก็จะมีมินิเกมนะครับ ก็คือเรื่องของ long drive แล้วก็ near pin นะครับ ในส่วนของ long drive เนี่ยจะเป็นพาร์ 5ทั้ง 4 หลุมนะครับ แล้วก็ near pin ก็จะมีพาร์ 3ทั้ง 4 หลุมเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของหลักที่จะปักเนี่ยเตรียมไว้หมดแล้ว แล้วก็ในส่วนของ near pin เนี่ยเราจะมีตลับเมตรครับเผื่อใครจะเฉือนกันในระยะมิลลิเมตรก็ต้องใช้ตลับเมตรวัดนะครับ เราเป็นวิศวกรเราต้องดูตรงนี้ ให้แม่นนะครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจบเนี่ยเราก็จะมารับประทานอาหารร่วมกันที่คลับเฮาส์ตามเวลา คร่าวๆน่าจะประมาณบ่าย 2นะครับ ครับผมมี สุดท้ายนะครับเรื่องของรายชื่อนะครับก๊วนหนึ่งนะครับขออนุญาตประกาศก๊วนหนึ่งจะมีพี่นิรุตนะครับพี่ธนะพี่โอภาสพี่สุภศักดิ์พี่มนชัยแล้วก็พี่วิระนะครับจะ ออกก๊วนหนึ่งก๊วนแรกที่หลุมนี้นะครับ แล้วก็ก๊วนสองเนี่ยก็จะออกที่หลุมหนึ่งเหมือนกันจะออกต่อก๊วนหนึ่งนะครับก็คือจะมี President อิเคโตซังนะครับพี่นอพี่บานะครับพี่วินัยแล้วก็ ชิไรซังแล้วก็อิโนชิตะซังที่เดี๋ยวน่าจะตามมาสมทบอีกทีหนึ่งครับอีกประมาณ5 นาที ก๊วนที่3นะครับจะเป็นพี่สงวนนะครับพี่พงเทพพี่ไพโรจน์พี่สมชายพี่ดิลกแล้วก็พี่ธวัชชัยนะครับจะออกที่หลุม4นะครับ หลุม4เป็นก๊วนแรก ก๊วนที่4นะครับจะเป็นพี่จุมพลพี่ทวีศักดิ์พี่สุริยันพี่อุทัยนะครับแล้วก็พี่ณรงค์เดชนะครับจะออกก๊วน4หลุมจะออกหลุม4ก๊วนที่2นะครับ ต่อมานะครับก๊วนที่5จะเป็นพี่สมคิดนะครับพี่สมคิด แบงค์นะครับ ช่างพงศธรช่างเอกช่างณ ช่างพงนะครับสุธิพงศ์แล้วก็พี่ปริญญานะครับจะออก ที่หลุม7ก๊วนแรกแล้วก็สุดท้ายนะครับพี่นาทีพี่ทองคำพี่ทักษ์พี่วิเชียรพี่สุรัตน์แล้วก็พี่กิติพัฒน์จะออกหลุม7ก๊วนที่2นะครับ มีใครตกหล่นไหมครับ ไม่มีก็กำหนดการ อ๋อโอเค ป้าย long drive เนี่ยอยู่ที่พาร์ 5เนี่ยจะอยู่ที่ tee off ครับถ้าใคร มั่นใจว่าเราตีไกลก็ถือไปด้วย แต่ของเราเนี่ยมันจะมีน้ำขวางอยู่นะครับต้องระวังให้ดีพี่ๆทุกคนก็น่าจะรู้แล้วของผมในส่วนของรายละเอียดมีเท่านี้ครับ ขออนุญาตพี่ปีระต่อเลยครับ
โอเคครับก็คงหมดแค่นี้ครับก็ขอเริ่ม ไป tee off กันได้เลยครับแยกย้ายกันตามหลุมที่กำหนดนะครับครับขอเชิญเลยครับ
เย้